ในขณะที่เรื่องโรคฝีดาษลิงล่าสุดพบสาวไทยป่วยเป็นโรคฝีดาษลิงเป็นรายที่เจ็ดแล้วอาทิตย์ที่แล้วปรายงานมีห้ารายแต่ตอนนี้เพิ่มมาเป็นเจ็ดรายแล้วค่ะติดตามในอยากเล่าข่าวนี้นะคะ นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าสถาบันบำราศนราดูรรายงานพบผู้ป่วยยืนยันโรคฝีดาษวานรหรือฝีดาษลิงรายที่เจ็ดทีมสอบสวนโรคดำเนินการสอบสวนโรคแล้วนะคะสอบประวัติผู้ป่วยเป็นหญิงไทยอายุสามสิบเจ็ดปีมีโรคประจำตัวแล้วก็ไม่มีประวัติสัมผัส ฟันไม่ไม่มีประวัติสัมผัสกับสัตว์ฟันแทะ และไม่ได้ไปประเทศที่มีการระบาดด้วยแต่ว่ามีประวัติเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์กับชายต่างชาติดังนั้นเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์สำคัญจริงๆที่ทางการแพทย์ระบุนะคะว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคฝีดาษลิงด้วยนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองซอสหอยนางรมตราแม่ครัวตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยขอบพระคุณตราแม่ครัวที่ทำให้เราได้พบกันนะคะ